กราบสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้อง Fc ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมเบนซ์พิษณุนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญ วาระในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแล้วเหรียญแบบนี้ก็มีราคาในวงการนักสะสมกันด้วยนะครับ การที่เราถ่ายภาพขึ้นมาแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆ Fc ทุกคนทุกท่านนะครับได้เข้าใจ กันได้ง่ายๆนะครับผม เพื่อจะได้ทราบข้อมูลกับรายละเอียดของเหรียญที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ ในส่วนของด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ โดยจะมีข้อความในฝั่งของขอบเหรียญว่านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยามินทราธิราชบรมราชพิตรนะครับ ก็ จะมีข้อความในส่วนของด้านล่างเลยว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญวาระชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งถูกผลิตในช่วง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ในวงการนักสะสมเนี่ยเขาก็จะมี บล็อกนะครับซึ่งไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลเรื่องบล็อกมาจากไหนนะก็คือมีทั้งบล็อกไทยแล้วก็บล็อกอิตาลีด้วยนะครับซึ่งหลักๆเลยไอ้บล็อกอิตาลีเนี่ยคือ ทางไทยนะครับส่งแม่พิมพ์ไปให้ทาง บล็อกอิตาลีนะครับเพื่อขยายแม่พิมพ์ให้แค่นั้นเองไม่รู้ว่าส่งไปทำไมนะครับส่งไปแค่นั้น อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอ่าเราแต่เป็นข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็ ทีนี้ รายละเอียดในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ลักษณะของช้างนะครับสองตัวหันหน้าเข้าหากันนะครับ แล้วตรงกลางนะครับก็จะเป็นตราอุณาโลมนะครับแล้วก็มีข้อความ ว่า ห้าสิบนะครับอยู่ที่นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญวาระชนิดสิบบาทนะครับสองสีนะครับแล้วก็จะมีข้อความนะครับในฝั่งของด้านบนนะครับว่าฉลอง สิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับวันที่เก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าประเทศไทย นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับมีวงการใน นักสะสม นะครับ เขาดูกันยังไงนะครับดูกันง่ายๆนะครับง่ายนิดเดียวเอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญนะครับให้เพื่อนๆวางเหรียญนะครับตามแบบในคลิปนะครับแล้ว ถ้าเพื่อนๆพลิก ตามแนวนอนนะครับพลิกตามแนวนอน ก็คือพลิกเหรียญไปตามแนวนอนนะครับ และปรากฏว่าเหรียญเนี่ยหัน นะครับหันหัวกับก้อยนะครับไปทางเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งไปตกใจ นะครับเป็นเหรียญปกติของเหรียญวาระนะครับที่จะหันหัวกับก้อย ไปในทิศทางเดียวกันแต่ถ้าคุณไปเจอแบบที่ หัวกับก้อย หันไปคนละทางเมื่อไหร่นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีราคาพุ่งสูงจนถึงหลักพันนะครับจนถึง หกพัน แต่ต้องมีตลับ นะครับคัดเกรด เอ็ม เอส ด้วยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ หาได้ยากมากๆนะครับ แล้ว เหรียญปกติทั่วไปที่ พลิกด้านกลับมาแล้ว หัวกับก้อยตรงกันมีราคาหรือเปล่า เหรียญแบบนี้ก็มีราคานะครับแต่เป็นราคา เกินหน้าเหรียญไปแค่สิบห้าบาทแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากจำนวนการผลิตเนี่ย โดยมีข้อมูลว่าบล็อกอิตาลีเนี่ย กับบล็อกไทยนะครับรวมๆกันแล้วน่าจะเกือบๆประมาณสองร้อยล้านเหรียญนะครับผม โดยที่บล็อกไทยนะครับจะถูกผลิตอยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ดล้านเหรียญนะครับในขณะที่บล็อกอิตาลีนะครับถูกผลิตเข้าไปที่หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณโดยประมาณนะครับล้านเหรียญ ก็เป็น ข้อมูลคร่าวๆนะครับของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งถ้าท่านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับส่งมาให้เราพิจารณาได้นะครับผม ซึ่งถ้าสภาพสวยๆเนี่ยก็จะอาจจะมีราคา ถึงสิบห้าบาทกันเลยทีเดียว นะครับ โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ Fc ทุกคนทุกท่านไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ